ถ้ากลัวการร้อยไหมแต่ว่าแก้มห้อยฟิลเลอร์ช่วยได้ไหมคะ แก้มห้อยเนี่ยแปลว่ามันมีปัญหา 2 เรื่องด้วยกัน 1 คือผิวหย่อน 2 คือ volume loss ให้เข้าใจอันนี้ก่อนนะว่าแก้มห้อยอ่ะปัญหาหลักๆมันจะมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน 1 คือผิวหย่อน 2 คือ volume loss ถ้าเกิด volume loss ฟิลเลอร์สามารถแก้ไขได้ ฟิลเลอร์แก้ข้อ 2 นะ ไม่ได้แก้ผิวหย่อน ฟิลเลอร์จะแก้เรื่องของ volume loss ส่วนเรื่องผิวหย่อนล่ะ เราทำยังไงได้บ้าง ต้องไปทำหัตถการที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวค่ะ อังแบ่งคร่าวๆเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ 1 คือกลุ่มเครื่อง 2 คือการฉีดกลุ่ม biostimulator ค่ะ การทำกลุ่มเครื่องยกตัวอย่างเครื่องนะ อย่างเช่น เครื่องในตระกูลอัลตราซาวด์เครื่องในกลุ่ม RF ซึ่งก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกตามใจชอบเนาะ ส่วนการฉีดเนี่ย biostimulator ก็มีหลากหลายแบรนด์เหมือนกัน ซึ่งแต่ละแบรนด์สารที่เขาเอามาใช้เนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดสนใจตัวไหนหรือว่าอยากให้อังเล่าลง detail ตัวไหนอะคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวอังมาเล่าให้ฟังค่ะ อย่าลืมนะย้ำอีกรอบนึงว่าปัญหาเรื่องแก้มห้อยอะมันมี 2 สาเหตุหลัก 1 คือผิวหย่อน 2 คือ volume loss ส่วนมากจะมี 2 ข้อนี้แหละ แต่ถ้าเอาชัวร์นะ เอาหน้าไปให้คุณหมอดูก่อนว่า หน้าของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง จะได้วางแผนการรักษาให้แก้ไขตรงตามที่เรากังวลค่ะ